ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานตาณฑวะพยากรณ์ในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวง ตอนที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องโหราศาสตร์ เนื่องจากช่องตาณฑวะของเราเป็นการใช้ความรู้โหราศาสตร์เป็นหลัก เราจึงจะมาคุยกันว่าโหราศาสตร์มีความเป็นมาอย่างไร ในคลิปนี้ทีมงานขออ้างอิงความรู้จากเว็บไซต์ต่างๆ ที่ให้ความรู้โหราศาสตร์แก่บุคคลทั่วไป และตำราโลกธาตุ ประพันธ์โดยพระสารประเสริฐ ตรี นาคประทีป ซึ่งพิมพ์แจกในงานพระราชทานเพลิงศพ พระพรหมมุนี อุปวิกาโสแย้ม เจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ในวันนี้เราจะกล่าวถึงโหราศาสตร์นะคะ เป็นศาสตร์ลึกลับที่ไม่สูญหายไปตามกาลเวลา แม้จะมีผู้คนกล่าวว่าการเชื่อเรื่องดวงชะตานี้เป็นเรื่องงมงายล้าสมัย เชื่อถือไม่ได้ แต่ก็เป็นที่น่าสงสัยว่าทำไมโหราศาสตร์ยังสืบทอดต่อมาเป็นพันๆปี ถ้าหากกาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ โหราศาสตร์และการพยากรณ์ก็ยังมีการศึกษา และนำมาใช้จนถึงทุกวันนี้ ย่อมแสดงให้เห็นว่าศาสตร์การพยากรณ์ด้วยดวงดาวยังมีความน่าเชื่อถือ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร เรามาลองฟังความเห็นของโหราจารย์ในเรื่องโหราศาสตร์กัน ว่าทำไมดวงดาวถึงเกี่ยวพันกับชีวิตของมนุษย์ บ้านเมือง และก็โลกใบนี้ วิชาโหราศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ไม่ได้รับการยอมรับในทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็เป็นศาสตร์ที่อยู่ยงคงกระพัน อยู่กับมนุษยชาติมาอย่างยาวนาน ไม่สามารถกำหนดจุดเริ่มต้นได้ว่าโหราศาสตร์มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และยังอยู่ในความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้ โหราศาสตร์เกี่ยวข้องกับการทำนายอนาคต โชคชะตาของมนุษย์ ปรากฏการณ์ต่างๆของบ้านเมือง โดยอาศัยตำแหน่งของดวงดาวต่างๆบนท้องฟ้า และบันทึกไว้เป็นสถิติ แม้จะสามารถพิสูจน์ทราบให้เห็นได้เป็นประจักษ์ แต่ก็ยังคงเป็นวิชาที่ค่อนข้างลึกลับ นักวิทยาศาสตร์จึงไม่รับรองให้โหราศาสตร์เป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง แต่ในบางประเทศก็มีวิชาโหราศาสตร์สอนในมหาวิทยาลัยนะคะ เช่น University of Wales Trinity Saint David ประเทศอังกฤษ มีการสอนหลักสูตร Cultural Astronomy and Astrology ในระดับปริญญาโท มีทั้งหลักสูตร เอ็ม เอ พี จี Cert พี จี Dip เลยนะคะ เอ็ม เอ นี่ก็คือ Master of Art นะคะ เป็นหลักสูตรที่ครอบคลุมทั้งวิชาศิลปศาสตร์ และสังคมศาสตร์ เช่นนิเทศศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ภาษาศาสตร์ หรือมนุษยศาสตร์เป็นต้น ส่วน พี จี Cert นี่ก็คือเป็น Postgraduate Certificate นะคะ คือมีการรับรองประกาศนียบัตรหลักสูตรมหาบัณฑิต และ พี จี Dip นะคะ ก็คือ Postgraduate Diploma คือหลักสูตรอนุปริญญามหาบัณฑิต ทั้งสองอย่างนี้นะคะ จะเหมือนกันเลยกับการเรียนปริญญาโท เพียงแต่ว่าไม่มีการเขียนวิทยานิพนธ์เท่านั้นเอง นอกจากนี้นะคะยังมีมหาวิทยาลัยและสถาบันโหราศาสตร์หลายแห่งในอินเดีย มีการสอนโหราศาสตร์กันอย่างกว้างขวางยกตัวอย่างเช่น มี ไอ คาส นะคะ ย่อมาจาก Indian Council of Astrological Science เป็นองค์กรระดับโลกที่จดทะเบียนอย่างเป็นทางการ มีหน้าที่ศึกษาวิจัย รับรองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ พระเวทและโหราศาสตร์ และยังมีสถาบันโหราศาสตร์อินเดีย ตั้งอยู่ที่เมืองโกลกาตา รัฐเบงกอลตะวันตกด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มีที่มีชื่อเสียงนะคะ ศูนย์อบรม ศูนย์ฝึกอบรมโหราศาสตร์ศรีรามานุช และมีมหาวิทยาลัยอีกหลายแห่งนะคะ ที่มีการเรียนการสอนวิชาโหราศาสตร์ สำหรับในประเทศไทยนะคะ ก็มีการนำวิชาโหราศาสตร์มาสอนในระดับมหาวิทยาลัยเช่นกัน ตัวอย่างนะคะ ก็คือวิชาความหมายและความเชื่อในวิชาโหราศาสตร์ไทยของมหาวิทยาลัยรามคำแหง และวิชาโหราศาสตร์ที่สอนเรื่องการผูกดวงและเน้นด้านสถิติของคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สิ่งเหล่านี้จึงเป็นหลักฐานว่าวิชาโหราศาสตร์ยังไม่สูญหายไป เวลาจึงเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าโหราศาสตร์นี้จะต้องมีความจริงที่เชื่อถืออยู่ได้ไม่มากก็น้อยค่ะ เรามาดูคำว่าโหราศาสตร์กันนะคะ คำว่าโหราเนี่ยในภาษาสันสกฤต และโหราซึ่งสะกด เอช โอ อาร์ เอ ในภาษากรีกโบราณนั้นแปลว่าโมงยาม และคำว่าโหราเนี่ยก็เป็นรากศัพท์ของคำว่า hour ในภาษาอังกฤษซึ่งหมายถึงชั่วโมงนั่นเอง ในภาษาบาลีนะคะ เขียนโหราว่าโหราตรงๆเลยค่ะ แปลว่าวิชาที่ว่าด้วยเหตุในอนาคตและเหตุในอดีต หมายถึงวิชาทำนายหรือการทำนายนั่นเอง ส่วนในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บอกไว้ว่าในภาษาไทยคำว่าโหรา มักใช้คำว่าโหร เป็นคำนาม หมายถึงผู้พยากรณ์โดยอาศัยการโคจรของดวงดาวเป็นหลัก หรือผู้ให้ฤกษ์และพยากรณ์โชคชะตาราศี ดังนั้นความหมายของคำว่าโหราศาสตร์ไทย คือวิชาที่ว่าด้วยการทำนายโชคชะตา โดยใช้การโคจรของดวงดาวเป็นปัจจัยในการกำหนด กล่าวกันว่าโหราศาสตร์ไทยเป็นวิชาที่มาจากคัมภีร์พระเวทในศาสนาพราหมณ์ ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โหราศาสตร์ไทยสืบทอดมาจากอินเดียตั้งแต่สมัยสุโขทัย และสืบเนื่องต่อกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ จากความรู้ในตำราโลกธาตุซึ่งเป็นตำราโหราศาสตร์ไทยที่เป็นเล่มสำคัญเล่มหนึ่งนะคะ โหราจารย์ท่านได้กล่าวถึงคุณประโยชน์ของโหราศาสตร์ไทยไว้หลายประการ ซึ่งทีมงานก็ได้เรียบเรียงรวบรวมไว้ดังนี้ ข้อหนึ่งก็คือโหราศาสตร์เนี่ยช่วยให้เรารู้อนาคต นิสัยใจคอและสติปัญญาของบุคคล ถ้าพ่อแม่ไม่รู้ถึงลักษณะเฉพาะของบุตรธิดาแล้ว ก็มักจะเข็นให้ลูกเล่าเรียนไปผิดทาง ไม่ตรงกับความชอบหรือความถนัดของลูก จึงนับเป็นการเสียเวลา และบางครั้งทำให้ลูกหลานต้องเสียโอกาสดีๆในชีวิตไป ต่อมาข้อสองนะคะ ประโยชน์อีกประการหนึ่งก็คือการเลือกคู่ชีวิต ถ้าไม่ได้นำดวงมาเปรียบกันแล้วว่าเข้ากันได้หรือไม่ บางรายก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ ชีวิตสมรสเกิดความยากลำบากไม่ผาสุกร่มเย็น คนในสมัยก่อนเนี่ยถือว่าการมีคู่ชีวิตเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง จึงต้องนำดวงของทั้งคู่มาทำการเปรียบดวง คือมาดูว่าดวงสมพงษ์กันหรือไม่ ก่อนที่จะทำการสมรสกัน ประโยชน์ข้อต่อมาก็คือ การตรวจดวงชะตาในเรื่องใหญ่ๆแห่งชีวิต เพื่อจะได้ทราบว่าสิ่งใดดีหรือสิ่งใดร้าย หากเจอสิ่งร้ายก็พอจะหลีกเลี่ยงได้ และสามารถนำโหราศาสตร์มาประยุกต์ใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจ เรื่องสำคัญเรื่องใหญ่ๆ เช่น การย้ายงาน การลงทุน การศึกษาต่อต่างประเทศ หรือการซื้อของชิ้นใหญ่ๆ เช่น ซื้อบ้านซื้อรถเป็นต้น ประโยชน์ข้อต่อมาก็คือสำหรับนักพยากรณ์หรือหมอดูนะคะ จะมีประโยชน์มาก เพราะว่าเมื่อเรามีความรู้แล้ว เราจะได้เรียนรู้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ หรือความหลากหลายและความเป็นไปของผู้คน เราจะเห็นได้ว่าต่างคนต่างก็เดินไปตามดวงชะตาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งจะช่วยให้นักพยากรณ์สามารถเข้าใจสัจธรรมของชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ประโยชน์ข้อต่อมาของโหราศาสตร์นะคะ โหราศาสตร์บอกเราถึงหน้าที่ที่พึงกระทำและผลแห่งการกระทำหรือกรรมที่เราจะได้รับในชาติปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ก็มีประโยชน์ เพราะโหราศาสตร์จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจ ไม่เป็นทุกข์ร้อนกระวนกระวายเมื่อไม่ได้ตามที่ใจปรารถนานั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ คุณประโยชน์อันสำคัญประเสริฐสุดของโหราศาสตร์ก็คือ เมื่อนักพยากรณ์หรือหมอดูสามารถใช้วิชาโหราศาสตร์เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยการให้คำแนะนำที่ดีชี้ทางอันถูกต้อง บอกกล่าวถึงโชคชะตา และการนำพาชีวิตไปสู่ความสงบสุข อันเกิดจากความเข้าใจสาระสำคัญของการมีชีวิตอยู่ และศิลปะของการใช้ชีวิตให้ดำเนินไปอย่างเป็นสุขร่มเย็น และเป็นประโยชน์ต่อโลกและผู้คนที่อยู่ร่วมกันในชาตินี้ค่ะ พวกเราทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ย่อมเห็นความแตกต่างของบุคคลนะคะ เช่นฐานะรวยจนก็ไม่เท่ากันบางคนเก่งมีความสามารถเฉลียวฉลาดแต่ก็ยากจน บางคนที่ไม่เก่งไม่ฉลาดแต่ก็ร่ำรวยมาก ได้มีตำแหน่งที่สูงส่ง มีหน้ามีตามีฐานะเหนือผู้อื่น บางคนเกิดมาพื้นธรรมดา แต่ทำไมบั้นปลายชีวิตกลับสูงส่งเป็นที่เคารพบูชา หรือบางคนเกิดมาเพียบพร้อมทั้งฐานะครอบครัวดี แต่กลับต้องมาลำบากในบั้นปลาย ในเรื่องโชคชะตานี้ทางศาสนาอธิบายว่ากรรมย่อมจำแนกสัตว์ทั้งหลาย กล่าวคือ กรรมที่คนเราก่อไว้ในปางก่อนไม่ว่าจะเป็นบุญหรือบาปก็ตามย่อมอำนวยผลแก่เขาในชาติปัจจุบันรวมถึงช่วยคุ้มภัยและให้สิ่งที่เจตนาตามที่ลงแรงสร้างสมไว้กรรมนั้นจึงจำแนกบุคคลให้มีฐานะแตกต่างกันตามผลกรรมในอดีตนั่นเองค่ะส่วนตำแหน่งของดาวเคราะห์ทั้งหลายที่ปรากฏในขณะเวลากำเนิดจะแสดงให้เห็นโชคชะตาของมนุษย์ว่าดีร้ายประการใดดังนั้นการที่ดาวเคราะห์จะสำแดงเหตุอะไรย่อมเป็นไปตามหลักกรรมดีกรรมร้ายซึ่งจะต้องสนองเขาในชาตินี้นั่นเองเมื่อเป็นดังนี้ดาวเคราะห์นั้นไม่ได้เป็นผู้บันดาลนะคะแต่เป็นผู้บอกผลกรรมให้รู้เรื่องดาวเคราะห์ทั้งหลายที่กล่าวมานั้นแสดงนิมิตให้เห็นผลกรรมอันพึงสนองในชาติปัจจุบันพร้อมทั้งนิสัยใจคอของบุคคลนั้นในชั้นต้นและยังทำหน้าที่ติดต่อกับเขาเสมอไปจนตลอดชีพในการอธิบายความเกี่ยวเนื่องของดาวเคราะห์ว่าทำไมดาวบนท้องฟ้าจึงมามีผลต่อความเป็นไปของมนุษย์โหราจารย์ท่านได้อธิบายโดยการเปรียบเทียบไว้โดยให้ดูจากอะตอมเล็กๆนะคะที่มีหนึ่งโปรตอนแกนกลางมีอำนาจดึงดูด สอง มีอิเล็กตรอนโคจรอยู่โดยรอบและสามมีอากาศธาตุหรือที่ว่างภายในบริเวณอำนาจดึงดูดแห่งโปรตอนส่วนทั้งสามนี้ประกอบเข้าเป็นอะตอมอันหนึ่งและเราจะเห็นได้ว่าอิเล็กตรอนทั้งหลายนั้นมีระยะใกล้ไกลจากโปรตอนต่างๆกันกำหนดช้าเร็วที่โคจรรอบโปรตอนก็แตกต่างกันและมีอาการเป็นทำนองเดียวกันกับดาวเคราะห์ทั้งหลายซึ่งโคจรรอบๆดวงอาทิตย์ดังนั้นลักษณะของอะตอมก็จึงเหมือนจักรวาลเช่นนี้เองเมื่ออะตอมหลายๆอะตอมรวมเข้ากันเป็นแสนโกฏอสงไขยอันจึงเป็นวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นเป็นคนเป็นสัตว์เป็นต้นไม้เป็นโลกและรวมไปถึงดาวเคราะห์ด้วยทีนี้เมื่ออะตอมธาตุหนึ่งสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับอะตอมที่ประกอบเป็นวัตถุอื่นที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันแต่ทว่าอิงอาศัยกันและกันอยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่นคนสัตว์ต้นไม้ย่อมอาศัยถ่ายเทธาตุจากกันและกันเพราะฉะนั้นการที่คนสัตว์และต้นไม้ดำรงชีพอยู่ได้หรือแม้แต่ปรากฏการณ์ต่างๆเช่นฝนตกพายุพัดดินฟ้าอากาศรวมไปจนถึงการแปรปรวนต่างๆของโลกจึงสืบเนื่องมาจากคุณสมบัติแห่งวัตถุอื่นก็คือดาวเคราะห์นั่นเองที่มาส่งผลให้เป็นไปดังนั้นความเป็นอยู่ของมนุษย์บนพื้นโลกจึงต้องมีเหตุผลเกี่ยวเนื่องจากอำนาจของดาวเคราะห์เช่นเดียวกันดังที่ดวงจันทร์มีอำนาจให้น้ำในมหาสมุทรไหลขึ้นไหลลงได้นั้นก็ไม่ได้จำเพาะแต่น้ำส่วนใหญ่บนพื้นโลกดวงจันทร์ย่อมมีอำนาจเกี่ยวไปถึงน้ำส่วนย่อยคือของเหลวต่างๆหรือโลหิตในกายของบุคคลด้วยเช่นกันแผนภูมิดวงดาวที่ใช้กำหนดทำนายตามวิชาโหราศาสตร์ไทยหรือดวงจักรราศีจะประกอบด้วยวงกลมจักรวาลสิบสองราศี กับดวงดาวที่อยู่ตามราศีต่างๆ ซึ่งอ้างอิงตำแหน่งจากดาวในระบบสุริยะนั่นเอง มียกเว้นก็เฉพาะราหูและเกต เพราะตำแหน่งของราหูนั้นไม่ใช่ดาว แต่ราหูนั้นเป็นจุดตัดกันของวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ตัดกับวงโคจรของดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลก คือช่วงที่เป็นจุดตัดที่มีทิศทางการโคจรของดวงจันทร์จากอยู่ทิศเหนือเส้นวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ และกำลังเดินลงไปทางทิศใต้ของเส้นวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์นั่นเอง ส่วนดาวเกตนั้นก็มีการอธิบายที่แตกต่างกันไปหลายตำรานะคะ ทีมงานจึงยังไม่ขอนำมาคุยกันในที่นี้ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ สิบสอง ราศีที่เราเห็นเป็นวงกลมบนจักรวาล ก็จะเป็นกลุ่มดาวฤกษ์ สิบสอง กลุ่ม ที่สามารถมองเห็นได้ชัดบนท้องฟ้า คือกลุ่มแรกเป็นกลุ่มดาวแกะนะคะ หรือ Aries อันนี้คือราศีเมษ สัญลักษณ์ที่วงไว้ตามรูปนะคะ เป็นอักษรกรีกโบราณ จะเหมือนรูปเขาแกะ ส่วนรูปสัญลักษณ์ของราศีเมษก็คือแกะภูเขาหรือแพะภูเขา ต่อมาคือกลุ่มดาววัวนะคะ หรือว่าทอรัสนะคะ อันนี้เป็นราศีพฤษภ สัญลักษณ์ที่วงไว้นะคะ เป็นอักษรกรีกโบราณนะคะ เราจะเห็นว่าคล้ายๆรูปหัววัว ส่วนรูปสัญลักษณ์ของราศีพฤษภก็คือวัวหรือกระทิงนั่นเองค่ะ กลุ่มต่อมานะคะ เป็นกลุ่มดาวคนคู่นะคะ เรียกว่าเจมินายหรือราศีมิถุน สัญลักษณ์ที่วงไว้นะคะ ก็เป็นอักษรกรีกโบราณเหมือนตัวอักษร ไอ ในภาษาอังกฤษ แต่มีเส้นกลางสองขีดคู่นะคะ ส่วนรูปสัญลักษณ์ของราศีมิถุนก็คือเด็กแฝดหรือคนคู่ กลุ่มดาวต่อมาที่เห็นบนท้องฟ้าคือกลุ่มดาวปู ภาษาอังกฤษเรียกว่า Cancer เป็นราศีกรกฎนะคะ อักษรกรีกโบราณนี่ดูไม่เหมือนปูสักเท่าไหร่ แต่เขาเขียนเป็นกุ้งสองตัววางสลับหัวกันนะคะ รูปสัญลักษณ์ของราศีกรกฎจะเป็นปู หรือเป็นกุ้ง ล็อบสเตอร์ น้ำจืดที่เรียกว่า crayfish ก็ได้ กลุ่มดาวต่อมาที่มองเห็นจากโลกได้นะคะ มองเห็นได้ชัดก็คือกลุ่มดาวสิงโตหรือลีโอนะคะ เป็นราศีสิงห์ สัญลักษณ์ที่วงไว้เป็นอักษรกรีกโบราณเหมือนลูกน้ำที่ตวัดหางขึ้นไปข้างบนนะคะ รูปสัญลักษณ์ของราศีสิงห์ก็เป็นสิงโตหรือราชสีห์นั่นเอง กลุ่มต่อมานะคะเป็นราศีกัน เรียกว่ากลุ่มดาวหญิงสาวหรือเวอร์โก สัญลักษณ์ที่เป็นรูปอักษรกรีกโบราณเหมือนตัว เอ็ม นะคะ เขียนเหมือนในภาษาอังกฤษที่เป็นตัวเขียน แต่ตวัดหางขดกลับเข้ามานะคะ ส่วนรูปสัญลักษณ์ของราศีกัน เป็นรูปผู้หญิงหรือเป็นสาวสวยค่ะ กลุ่มต่อมาจะเป็นดาวคันช่างนะคะ ลิบรา คือราศีตุล สัญลักษณ์ที่วงไว้นะคะ เป็นอักษรกรีกโบราณเหมือนตัวโอมที่เป็นความต้านทานไฟฟ้าแล้วก็มีขีดเส้นใต้ ส่วนรูปสัญลักษณ์ก็คือตาชั่งหรือคันชั่งที่มีสองแขนค่ะ กลุ่มดาวต่อมาคือสกอร์ปิโอนะคะ เป็นกลุ่มดาวแมงป่อง อันนี้แทนราศีพิจิก สัญลักษณ์ที่วงไว้นะคะ จะเป็นเหมือนตัว เอ็ม และตัวเขียนภาษาอังกฤษเลย แต่ว่าปลายหางนั้นเป็นลูกศรนะคะ คือหางมีพิษ รูปสัญลักษณ์ของราศีพิจิกก็คือตัวแมงป่องค่ะ กลุ่มดาวต่อมานะคะ Sagittarius กลุ่มดาวคนถือธนู คือราศีธนู สัญลักษณ์ที่วงไว้นะคะ เป็นอักษรกรีกเขียนเหมือนลูกธนูเลย ส่วนสัญลักษณ์ที่เป็นรูปนะคะ มักจะใช้เป็นคนยิงธนูหรือเซนทอร์นะคะ ครึ่งคนครึ่งม้าที่ถือธนูเอาไว้ กลุ่มต่อมานะคะ คือกลุ่มดาวมังกรเรียกว่าแคปริคอน คือราศีมังกรนะคะ สัญลักษณ์อักษรกรีกโบราณเหมือนตัว เอ็น นะคะ ที่เป็นตัวเขียนในภาษาอังกฤษแล้วตวัดหางม้วนกลับเข้ามานะคะ เพราะเขาบอกว่าราศีมังกรนี่คือแพะทะเลนะคะ เป็นหน้าเป็นแพะแต่มีหางกับเป็นปลา หรือที่ทางไทยนิยมใช้จะเป็นรูปมังกรค่ะ กลุ่มต่อมานะคะ เป็นกลุ่มดาวคนถือหม้อน้ำนะคะ เรียกว่า Aquarius หรือราศีกุม สัญลักษณ์ที่วงไว้เป็นอักษรกรีกโบราณ เขียนเป็นคลื่นน้ำสองเส้นขนานกันในแนวนอน ส่วนรูปสัญลักษณ์ของราศีกุมเป็นรูปหม้อน้ำ คนอุ้มหม้อน้ำ หรือบางที่ก็ใช้เป็นยักษ์อุ้มหม้อก็มีค่ะ ต่อมาคือกลุ่มดาวปลานะคะ Pisces อันนี้เป็นราศีมีน สัญลักษณ์ที่วงไว้เป็นรูปอักษรกรีกโบราณนะคะ จะเหมือนอักษรตัว เอช ตัวพิมพ์ รูปสัญลักษณ์ของราศีมีนจะเป็นปลานะคะ หรือว่าปลาสองตัวที่วางกลับหัวกลับหางกัน ตำแหน่งของดวงดาวบนวงกลมจักรวาลหรือจักรราศีก็คือตำแหน่งของดาวเคราะห์นี่เองนะคะพอเรามองจากโลกแล้วเนี่ย ดาวเคราะห์อยู่ในขอบเขตของดาวฤกษ์กลุ่มใด ดาวเคราะห์ก็จะอยู่ที่ราศีนั้น และนี่ก็เป็นที่มาของดวงจักรราศีที่เรามาใช้วิเคราะห์ในวิชาโหราศาสตร์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ทีมงานก็ขอจบการคุยเรื่องโหราศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามผลงานของเราในตอนต่อไปด้วยค่ะ ทีมงานตาณฑวะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปความรู้ในตาณฑวิทย์ซีรีส์ของเราจะเป็นประโยชน์กับแฟนรายการที่ชื่นชอบการดูดวง และท่านที่สนใจเรื่องโหราศาสตร์ไม่มากก็น้อย หากมีข้อผิดพลาดประการใดทีมงานต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ สุดท้ายนี้ทีมงานขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และขอกราบบูชาคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ ผู้ให้แสงสว่างแห่งปัญญา ผู้เปิดทางให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ ที่สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้คน สืบเนื่องจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน หากการเผยแพร่คลิปนี้ก่อเกิดประโยชน์ใดๆ ทีมงานขอถวายผลอันเป็นกุศลนั้น แด่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนเทอญ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ